รายงานตัวเรื่องอะไร
ลูกนั่งสมาธิแล้วลูกเห็น มีถือดาบแล้วก็
นี่
มีผ้ามัดหัว
เอาคนขวดนั้น
เดินกันเป็นแถวเลย
ไม่ไกลเลย เป็นชาวบ้านหรือเป็นทหารหรือเป็นใคร
จะน่าจะเหมือนทหารนะคะเพราะว่ามีรองเท้าใส่ด้วย แบบมี
ทหารยุคไหนคิดว่า
แล้วหนูเห็นเยอะมากแล้วเสร็จหนูหันไปข้างหลังเหมือนมีแห่ แห่แล้วก็มีตรงนี้แหลมแหลมอ่ะ
เป็นหมวกหรือเป็นอะไรเป็นชฎา
เป็นเหมือนชฎาพ่อแห่
เหรอ
แต่หนูมองหน้าไม่ค่อยชัด
คิดว่าเป็นเป็นวิญญาณมนุษย์หรือเป็นวิญญาณของเทพเทวดา
เป็นทหาร
เป็นทหารเลยเหรอ
แต่รุ่นไหนหนูไม่ทราบอ่ะ ดีหนูนั่งเสร็จหลังคาดังตุ้ม หนูก็เลยสะดุ้ง
อ่าอ่าจะมารายงานเขาคงจะมาบอกว่า พวกทหารมาแล้ว ให้มารวมตัวกันในวันที่สิบเอ็ดตามนี้ อ้าว วิญญาณเอ๋ย มาร่วมกันช่วยเหลือประเทศชาติด้วย เป็นผู้ใด เป็นผู้ใดกลุ่มใด
มาถึงสองวันนะ หนักไหล
หนักไหลครับ หนักไหล
หนักไหลเมื่อวาน
หนักอะไร
สองวันแล้ว
สองวัน
ปู่พญาครุฑไป ไปไปอุ้มมาใช่ไหม อ่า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  เป็น เป็นการรวมตัวของมนุษย์และวิญญาณ บรรดา ผู้เสียสละทหารเอกทหารกล้าทั้งหลาย ได้มา ช่วยให้ประเทศชาติผ่านพ้นอุปสรรคไปได้สาธุ
เมื่อเช้าสวดมนต์หนูได้กินน้ำอบตอนที่ไป วัด เอ่อ ท่านพ่อสมเด็จพระอาจารย์โต
อ๋อแล้วพรหมรังสีนั่นเหรอ
หนูได้กลิ่นเหมือนตอนที่หนูไปแล้วหนูไปยืนอยู่ตรง บันได ท่านส่งกลิ่นลงมาเหมือนแบบว่ามาแล้วทำไมไม่ขึ้นไปไหว้
อ๋อเหรอ
หนูลูกก็เลยต้องขึ้นไปไหว้และกลิ่นกลิ่นตัวนั้นก็มาเมื่อเช้า
ปู่ อ๋อเหรอ เป็นกินน้ำหอมน้ำอบอะไร
ตอน กลิ่น เหมือน ของปู่เลยอ่ะแบบ กลิ่นแบบโบราณดู
แล้วหาซื้อในเมืองไทยได้ป่ะ
หาไม่ค่อยได้กินแบบ
มันเป็นกลิ่นอะไรกลิ่นน้ำอบไทยหรือว่ากลิ่น
แบบโบราณโบราณ
โบราณเลยอ่ะอ่าอ่าอ่า เขาไปอยากเช็คมาถ้ามีก็มาเอามาถวายกันหน่อยตามนี้
จ้ะ
มีอะไรอีก
มีแล้วก็
ถูก
สาธุ
มารายงานทหารมาแล้ว เหมือน
สวดมนต์ จะเสียง
อันที่นี่อันเนี้ย เธอจับไว้ ได้เธอได้กลิ่นใช่ไหม
จ้ะหนูได้กินตั้งแต่วันที่หนูรับไปแล้ว
อ่าแล้วก็กลิ่นนี้ก็ตามตัวอยู่ ไม่รู้ว่ากลิ่นมาจากไหน
เมื่อเช้านี้สวด เมื่อเช้านี้สวดมนต์สวด บทของท่านกลิ่นออกมาหอมมากเลย
หลวงปู่โตเหรอ
จ้ะ
อ่า แล้วก็นึกไม่ออก
นึกไม่ออกหนูไปนั่งกินข้าวหนู ได้ได้บอกว่าอยู่ในเหรียญ อยู่ในเหรียญหนูก็อ๋อตอนที่มารับหนูก็ได้กินตั้งแต่วันแรกเลยที่หนูรับเหรียญไปเมื่อมีงานตอนรอบที่แล้ว
อยู่ในกล่องผ้าเนี่ยนะองค์พระอ่าอ่าอ่า
จ้ะ หนูก็เอาไปนอนที่บ้านหนูก็ไปสวดมนต์หนูก็กินหอม
เนี่ยนะ วันที่หลวงพ่อแจกใช่ไหม
จ้ะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนี้ใครยังไม่ได้มาเอาอีกหลวงพ่อจะแจกอีก
ค่ะ
แล้วก็เลยนึกออก
นึกไปนั่งกินข้าวได้ยินแต่ว่าอยู่ในเหรียญ อยู่ในเหรียญอ่ะหนูก็เลยอ๋อ เพราะว่าหนูเคยมารับตอนนั้นหนูรับเสร็จกลิ่นหอมขึ้นมาเลยแล้วหนูก็ไปที่บ้านหนูก็เอาไว้ที่หัวนอนกลิ่นก็หอมแล้วเมื่อเช้าสวดมนต์สวดบทของท่านนะกลิ่นหอมขึ้นมา
เหรออืมอืมอืม
หอมหวนมัน
หลวงพ่อไปเกี่ยวอะไรด้วย
ตอนช่วงเย็น ช่วงตอนเย็นสวดมนต์เสียงของหลวงพ่อไม่ใช่เสียงท่านพ่อจิตมุนีเป็นเสียงหลวงพ่อเองเลย ผ่านทาง
เหรอ
และถ้าท่านพ่อจะมากินกินผ้าผ้าอะไร
จีวร
จีวร
เหรอ
ก็หนูจะรู้นะกินผ้าจีวรมาปุ๊บท่านพ่อก็จะสวดเป็นเสียงท่านพ่อเลย
เหรอเหรอเหรอ อ่าอ่าอ่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่รู้วันงานเดี๋ยวจะได้แจกก็เปล่า อันนี้อันนี้อันนี้ให้ถือไว้เนี่ย มีเกศาด้วย แล้วก็มีข้างหลังจีวรนะ
จ้ะ
เออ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 
ว่าท่านพ่อยังอยู่ไง
เขาบอกมึงอยู่เหรอ
หลวงพ่อยังอยู่หลวงพ่อ หลวงพ่อจิตยังอยู่
โอ้โหไม่ไป
เพราะว่าเสียงสวดมนต์หนูหนูจะรู้ถ้าพ่อจะมาปุ๊บ กลิ่นผ้า อะไรนะจีวร
อ่าดีแล้วดีแล้ว
จะกลิ่นมาแล้วก็จะสวด
สาธุ
ก็พ่อไอแฮมไอแฮมเนี่ยมีหลายเสียง
เหรอ อ่าอ่าดีแล้วดีแล้ว เรียบร้อย